รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้ออกต่างจังหวัดอีกแล้วชอบมากเลยค่ะ และจังหวัดที่เรามาเยือนกันในวันนี้อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่แต่มีความน่าสนใจมากเลยค่ะ
จังหวัดอ่างทอง หรือเดิมชื่อเมืองวิเศษชัยชาญ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อยค่ะ ความสำคัญคือเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญของกรุงศรีอยุธยา ในการสู้รบกับกองทัพพม่า ซึ่งถือเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ศึกษาประวัติศาสตร์และเรื่องราวอันเป็นตำนานที่น่าสนใจอยู่มากมายทีเดียวค่ะ
จังหวัดอ่างทองได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยวัดวาอารามที่มีความเก่าแก่มากกว่า 200 วัด และเราจะเริ่มต้นกันที่วัดจันทรังสีแห่งนี้ค่ะ
วัดจันทรังสีสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2446 โดยทางฝั่งทิศตะวันออกนั้นจะมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์หรือหลวงพ่อโยก ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นศิลปะแบบอยุธยา อายุเก่าแก่กว่า 300 ปี ชาวบ้านเล่าว่าพระพุทธรูปองค์นี้สามารถยกไปมาได้เลยเป็นสาเหตุของชื่อองค์พระนั่นเองค่ะ ทางด้านฝั่งตะวันตกจะเป็นที่ตั้งของมหาวิหารหลวงพ่อสด มีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบจตุรมุขที่วิจิตรงดงามมาก โดยด้านในประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อสด หล่อด้วยโลหะ ซึ่งถือว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก รวมทั้งภาพเก่าของหลวงพ่อที่หาชมได้ยาก ก็ได้ถูกรวบรวมไว้ให้ประชาชนได้มาสักการะกันค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีวิหารพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือสี่หน้า ที่แกะสลักขึ้นจากไม้หอมขนาดใหญ่จากประเทศจีน แล้วอัญเชิญมาประดิษฐานณวัดจันทรังสี ปัจจุบันนี้เป็นที่เคารพสักการะของชาวอ่างทองและคนทั่วไปอย่างมากค่ะ
สวยงามมากเลยใช่ไหมคะ นี่แค่วัดแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกวัดหนึ่ง ซึ่งที่นั่นถือเป็นอันซีนของอ่างทองเลยค่ะ และที่นั่นนะคะยังมีบุคคลสำคัญที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราด้วยค่ะ
วัดสังกระต่าย หรือเดิมชื่อวัดสามกระต่าย วัดนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองอ่างทองเพียง 2 กิโลเมตร ผู้ที่สร้างวัดนี้คือทวดติจันทนเสวี ปัจจุบันเป็นวัดร้างไม่มีพระสงฆ์จำพรรษา มีเพียงโบสถ์เก่าที่เหลือแค่ส่วนผนังของโบสถ์และต้นโพธิ์สี่ต้นได้แตกรากปกคลุมโอบผนังโบสถ์ไว้ในลักษณะสี่มุมพอดี และที่นี่เราได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง มาร่วมพูดคุยและพานำชมด้วยค่ะ
ตอนมองตอนแรกเนี่ยรู้สึกว่าที่นี่น่าสนใจมากอยากให้ท่านเล่าความเป็นมาของที่นี่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ สันนิษฐานนะฮะเพราะว่ามันนานมากแล้วสันนิษฐานว่าที่ วัดแห่งนี้สร้างมาตั้งแต่ 400-500 ปีก่อนกรุงศรีอยุธยาเพราะฉะนั้นรวมๆกันก็คง เกือบพันปีเหตุที่ชื่อวัดสังกระต่ายเนี่ยสังอันนี้มันแปลมาจากคำว่าสาม
อืม ค่ะ
คือเขาบอกว่าเนี่ยจริงๆเรียกกันสามกระต่าย เพราะว่าที่แห่งนี้บริเวณตรงนี้มีกระต่ายอยู่กันเยอะมองไปเนี่ย
อ๋อ
เห็น ห้องนอนอยู่3ห้อง
อืม
ก็เลยเรียกกันว่าสามกระต่ายสามกระต่ายแล้วต่อมาก็เพี้ยนมาเป็นสังกระต่ายแทน
ค่ะ ค่ะความน่ารักของคนอ่างทองเขามีความน่ารักยังไงบ้างคะท่าน
พูดกันง่ายๆที่เนี่ยแหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะผมว่าเกือบ 60-70% เนี่ยก็จะเป็นวัดวาอาราม การที่ผู้คนในจังหวัดอ่างทองเนี่ยเข้าวัดกันเยอะเนี่ย นะมันก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วว่าสามารถขัดเกลาจิตใจได้เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าคนอ่างทองเนี่ย
อืม
ใจเย็นอ่อนน้อมถ่อมตัว
ค่ะ อืม
แล้วก็มีความเป็นมิตรอยู่ในตัวเองเพราะฉะนั้นมาเที่ยวที่อ่างทองนี่ก็จะเจอรอยยิ้มไปทั่วเลยของคนอ่างทอง
ค่ะ ค่ะ เรียกว่านักท่องเที่ยวที่มาหรือใครที่มาเยือนอ่างทองนี้ต้องกลับไปด้วยความประทับใจ
แน่นอนฮะเพราะว่า
นะคะท่าน
วัดแต่ละวัดที่มีอยู่เป็นจำนวนมากเนี่ย มีศิลปหัตถกรรมที่สวยไม่เหมือนที่อื่นนะ
ค่ะ ค่ะเรื่องของภาครัฐเองนะคะแล้วก็การบริหารดูแลเนี่ยเรามีการบริหารดูแลยังไงบ้างคะท่าน
เราบริหารดูแลโดยใช้ชุมชนเป็นหลักแต่ว่าที่อ่างทองเนี่ย
ค่ะ
เราฉีดวัคซีนเข็ม3หรือเข็มกระตุ้นไปแล้วเนี่ย มากกว่า 60-70% แล้ว
ค่ะ
จากคนที่ได้รับเข็ม2มาเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวบ่งบอกว่าที่อ่างทองเนี่ยดูแลกันเต็มที่เลย
ค่ะ ค่ะอย่างที่ท่านพูดนี่เรียกว่าเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะแล้ว
เตรียมความพร้อมส่วนหนึ่งเลย
อ่างทองนี่มีการเตรียมความพร้อมอื่นๆในการเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกบ้างไหมคะ
คือเราให้ดูแลตนเองเป็นหลักให้ชุมชนดูแลแล้วก็กิจกรรมบางอย่างเนี่ยก็สามารถอนุญาตให้ดำเนินการได้แล้ว แต่เพียงแต่ว่าขอให้ปฏิบัติตามมาตรการทางด้านสาธารณสุขโดยเคร่งครัด
อืม
เพื่อทำให้ตัวเลขของเราเนี่ย ดีขึ้น
ค่ะ
มีผู้ป่วยน้อยลงซึ่งปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าก็ยังไว้วางใจเหมือนกับทุกที่ไม่ได้
ค่ะ
ต้องพยายามให้เต็มที่ต่อไป
มาถึงคำถามสุดท้ายในช่วงนี้นะคะอยากให้ท่านนะคะได้ประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวที่นี่อ่างทองค่ะ
ครับ ที่อ่างทองเนี่ยนอกจากเป็นเมือง มีวัดวาอารามสวยงามแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ สวยงามไม่แพ้กันไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหุ่นเหล็ก ว่าจะเป็นที่วังเจ้าฉ่างานจักสาน ว่าจะเป็นที่สำโก้ซึ่งมีมะม่วงอร่อยมากแล้วก็มีต้นตาลเรียกว่าต้นตาลขี้ช้างการไปเช้าเย็นกลับ one day trip เนี่ยมาเที่ยวที่อ่างทองเนี่ยง่ายสบายใจแล้วก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งโล่งใจเพราะคนอ่างทองเนี่ย ฉีดวัคซีนกันหมดแล้ว
ค่ะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยก็มีน้อยลงตามลำดับ
ค่ะเรียกว่ามาที่นี่ได้ความสุขแล้วก็อุ่นใจด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ว่าด้วยนะคะ
ครับยินดีครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
หลังจากพูดคุยกันแล้วท่านผู้ว่ายังได้พาเราชมภายในวัดสังกระต่ายด้วยค่ะ เมื่อเดินเข้ามาใกล้จากช่องหน้าต่างมองเข้าไปจะตรงกับองค์พระพอดีงดงามชวนตะลึงมากเลยค่ะ ด้านในมี3ห้องตามที่ท่านได้เล่าในตอนแรกโดยที่ห้องแรกประดิษฐานหลวงพ่อแก่นห้องกลางเป็นห้องที่ประดิษฐานพระประธานคือหลวงพ่อวันดี ส่วนอีก2องค์มีขนาดย่อมลงมาคือหลวงพ่อศรีและหลวงพ่อสุขส่วนห้องสุดท้ายเป็นห้องที่มีรูปปั้นปู่โสมค่ะความอันซีนของวัดนี้ก็คือตัวโบสถ์ไม่มีหลังคาแต่ร่มรื่นเนื่องจากอาศัยร่มเงาของต้นโพที่ปกคลุมจนเปรียบเสมือนหลังคาไปแล้ว ส่วนผนังโบสถ์ก็คงสภาพอยู่ได้โดยไม่พังทลายลงมาเพราะได้ลากต้นโพชอนชัยยึดผนังโบสถ์ไว้ทั้งหลังอย่างแน่นหนา จึงดูเหมือนว่าธรรมะกับธรรมชาติกำลังโอบอุ้มคุ้มครองกันอย่างน่าอัศจรรย์ทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วช่วงหน้าไปหาอาหารอร่อยๆกับขนมทานกันดีกว่าค่ะ
ชัย PR เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย PR เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหนทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่มเต็มตาและปลอดภัยในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหนเป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะการสัมมนาดูงานหรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเองโทรหาเรา 081-905-5147 หรือ Facebook Fanpage Design Trip ได้เวลาตะลุยจอร์เจีย ดินแดนโรแมนติกแห่งเทือกเขาคอเคซัส ท่องทัวร์จอร์เจีย บาทูมี คุไทซี กอรี กูดาอูรี คาสเบกิ มิสเคตา ทาเบลิซี 8 วัน 5 คืน กับสายการบิน Turkish Airlines วันที่ 8-15 มิถุนายน 2565 ราคาเริ่มต้น 48,900 บาท สอบถามและขอรับโปรแกรมทัวร์ได้ที่ Design Trip โทร 0819055147 เปิดเส้นทางท่องเที่ยวเวียดนามกลางดานังฮอยอัน พักบานาฮิล นั่งกระเช้าชมเมืองสไตล์ฝรั่งเศส สวนสนุกแฟนตาซีพาร์ค สะพานมือยักษ์ ชมฮอยอันเมืองมรดกโลก ช้อปปิ้งฮานมาร์เก็ต นอนหรูอยู่สบาย 4 วัน 3 คืน เดินทางกับสายการบินไทยเวียดเจ็ต วันที่ 21-24 กรกฎาคม 2565 ราคาเพียง 15,900 บาท สอบถามและขอรับโปรแกรมทัวร์ได้ที่ Design Trip โทร 0819055147 ตลาดศาลเจ้าโรงทอง เป็นตลาดเก่ามีอายุกว่า 100 ปี เป็นชุมชนของชาวไทยเชื้อสายจีน ส่วนใหญ่จึงยังคงเห็นสภาพเรือนไม้แบบห้องแถวโบราณอยู่ค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งผลิตขนมไทยโบราณ ซึ่งเป็นขนมพื้นบ้านของเมืองวิเศษชัยชาญ ปัจจุบันจังหวัดอ่างทองได้เปิดให้ตลาดศาลเจ้าโรงทอง เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีการอนุรักษ์วิถีชีวิตชาววิเศษชัยชาญไว้ด้วยค่ะ และบริเวณใกล้เคียงยังมีศาลเจ้าพ่อกวนอูที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธาอย่างยิ่งค่ะ เดินตลาดเสร็จก็แวะมาทานกลางวันที่ร้านนี้ค่ะ ร้านครัวบ้านสวน บรรยากาศดี รสชาติอาหารจัดจ้าน สมเป็นร้านที่ท่านผู้ว่าแนะนำ มาเป็นครอบครัวยิ่งดีนะคะ เพราะเมนูหลากหลาย และเน้นใช้วัตถุดิบท้องถิ่น มาอ่างทองอย่าลืมแวะมาชิมกันนะคะ เอาละค่ะ เราพักกันอีกที แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปเที่ยวหมู่บ้านจักสานกันค่ะ ไม่ว่าทริปในฝันของคุณจะเป็นที่ไหน ทั้งในและต่างประเทศ ดีไซน์ทริปพร้อมดูแลคุณ ให้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวที่เต็มอิ่ม เต็มตาและปลอดภัย ในยุค New Normal ในราคาที่คุณพอใจ อยากไปเที่ยวที่ไหน เป็นส่วนตัวหรือหมู่คณะ การสัมมนา ดูงาน หรือการเดินทางเชิงธุรกิจ ดีไซน์ทริปออกแบบการเดินทางด้วยตัวคุณเอง โทรหาเรา 0819055147 หรือ Facebook Fanpage Design Trip
ชัย PR เราคือทีมผู้เชี่ยวชาญการประชาสัมพันธ์ที่มากกว่าการประชาสัมพันธ์ กว่าทศวรรษของการทำงานประชาสัมพันธ์ ผลิตและเผยแพร่สื่อครบวงจร จัดอีเวนต์ กิจกรรมส่งเสริมการตลาดให้กับองค์กรภาครัฐและเอกชน ชัย PR เราพร้อมก้าวต่อไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ในงานประชาสัมพันธ์สำหรับคุณ
ได้เวลาตะลุยจอร์เจีย ดินแดนโรแมนติกแห่งเทือกเขาคอเคซัส ท่องทัวร์จอร์เจีย บาทูมี คุไทซี กอรี กูดาอูรี คาสเบกิ มิสเคตา ทาเบลิซี 8 วัน 5 คืน กับสายการบิน Turkish Airlines วันที่ 8-15 มิถุนายน 2565 ราคาเริ่มต้น 48,900 บาท สอบถามและขอรับโปรแกรมทัวร์ได้ที่ Design Trip โทร 0819055147 เปิดเส้นทางท่องเที่ยวเวียดนามกลางดานังฮอยอัน พักบานาฮิล นั่งกระเช้าชมเมืองสไตล์ฝรั่งเศส สวนสนุกแฟนตาซีพาร์ค สะพานมือยักษ์ ชมฮอยอันเมืองมรดกโลก ช้อปปิ้งฮานมาร์เก็ต นอนหรูอยู่สบาย 4 วัน 3 คืน เดินทางกับสายการบินไทยเวียดเจ็ต วันที่ 21-24 กรกฎาคม 2565 ราคาเพียง 15,900 บาท สอบถามและขอรับโปรแกรมทัวร์ได้ที่ Design Trip โทร 0819055147
ถึงแล้วค่ะ ชุมชนบางเจ้าฉ่ามาที่นี่นะคะ เนทรู้สึกสังหรณ์ใจว่าต้องได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแน่นอนค่ะ เพราะที่นี่นะคะมีผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานนะคะ ที่ขึ้นชื่อมากๆ ไปดูกันเลยค่ะ
บ้านบางเจ้าฉ่าเป็นชุมชนที่มีมาในสมัยกรุงศรีอยุธยาทีเดียวนะคะ และเพราะชาวบ้านที่นี่สืบทอดงานจักสานกันมาเนิ่นนาน จึงขึ้นชื่อเรื่องความละเอียด ประณีตสวยงาม จนผลงานหัตถกรรมจักสานโด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะเฉลาเจริญศิลป์ค่ะ กำนันตำบลบางเจ้าฉ่า
โอ้โห
ค่ะ
ตรงนี้ที่เป็นศูนย์นี่เราเรียกว่าศูนย์อะไรคะ
อ๋อตรงนี้จะเป็นศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนของตำบลบางเจ้าฉ่าเราจ้ะ
แล้วเรามีผลิตภัณฑ์เด่นๆอะไรบ้างคะ
ที่นี่จะเด่นในของด้านการจักสานไม้ไผ่สีสุกค่ะ
ไม้ไผ่สีสุก
ใช่แล้ว
เป็นไม้ไผ่ชนิดหนึ่งเหรอคะ
ไม้ไผ่ชนิดหนึ่งที่คู่กับบางเจ้าฉ่ามาตั้งแต่หลายสิบหลายร้อยปีแล้ว
โอ้โห อย่างนี้กำนันพาเราไปดูผลิตภัณฑ์จากไผ่สีสุก
ได้จ้ะ ไผ่สีสุก
นิดหนึ่งได้ไหมคะค่ะ
ได้จ้ะ
นี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้เลยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ใช่จ้ะ อย่างตะกร้าเนี่ยเมื่อก่อนเราก็ใช้เป็นใส่ของใส่หอมใส่กระเทียมในครัวเรือน
อืม ค่ะ
ใส่ผลไม้แต่ปัจจุบันเนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นงานที่ละเอียดขึ้นมาอีกหน่อยจะเป็นลักษณะเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
จะเป็นกระจาด อันนี้จะดูหยาบแต่อันนี้ละเอียดขึ้นมาแล้วก็จะเล็กเหมาะสำหรับเป็นของฝากได้อะไรได้ค่ะ
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้นี่ความคงทนของเขานี่คือ
ความคงทนของไผ่สีสุก
ทนไหมคะ
ทนมากเพราะว่าไผ่สีสุกมันจะเป็นไม้ที่
ค่ะ
เวลาเราทำงานจักสานเนี่ยมันจะนิ่มแต่พอมาขึ้นรูปแล้วมันจะสวยงามมันจะมีเงาในตัวเองเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เงาในตัวเองแล้วก็ถ้าเราจะให้ทน
อ๋อ ค่ะ
เราจะเอามาลมฟันเพื่อรักษาเนื้อไม้เพิ่มในการรักษาดูแลไม้เขา
เห็นบอกอย่างนี้นี่คือใช้ได้เป็นสิบสิบปีเลยเหรอคะ
ผลิตภัณฑ์ จ้าได้เป็น10 ปี
ค่ะแล้วลักษณะเด่นของไผ่สีสุกนอกจากความคงทนแล้วเขามีลักษณะเด่นอื่นๆยังไงบ้างคะ
ที่เราเอาไผ่สีสุกมาทำงานเนี่ยเพราะว่า ทนมากแล้วก็
อืม
เป็นผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ที่มีอยู่ในชุมชนเราไม่ต้องไปซื้อข้างนอก
กำนันคะแล้วลักษณะเด่นของไผ่สีสุกอะค่ะนอกจากเรื่องของความคงทนเนี่ยเขามีจุดเด่นอื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะก็ไผ่สีสุกจะมีความเด่นในตัวเองอย่างเช่นใบนี้
อืม ค่ะ
คือธรรมชาติเลยเราไม่ได้ลมฟันนะ
อ๋อ
ผิวเขาจะเป็นมันสีเขียวขึ้น
สีเขาสวยมาก
สีสวยตามธรรมชาติความเงางามในตัวมีหมด
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
และเห็นบอกว่ามีการทำเพื่อให้คงทนมากขึ้นก็คือเป็นรูปแบบของการนำไป
จ้ะ เอาไปลมฟัน
อ๋อรมควัน
ลมฟันก็คือใช้ฟางข้าวที่เสร็จจากการทำนา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเอามาลมเอามาสุมไฟและน้ำพรมเพื่อให้เกิดฟันแล้วเราก็เอา
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์จากสารของเราเนี่ยไปลมมันจะเกิดสีอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เป็นสีสวยเลยแล้วก็ทน
จ้ะแล้วทน
เห็นแบบนี้นี่คือใช้ได้เป็นสิบสิบปีเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะอย่างนี้ตัววัตถุดิบหรือว่าตัวไผ่สีสุกนี่เราเป็นในชุมชนเองหรือว่าเรามาจากที่ไหนอะคะ
ก็ในชุมชนเราจะปลูกไว้ทุกบ้านนะคะเพราะเมื่อก่อืนเนี่ยเราจะรณรงค์ให้ปลูกไผ่สีสุก
อ ม ค่ะ
ค่ะแล้วก็ สมเด็จพระเทพท่านก็ยังดำริ
อืม
ปลูกตรงแถวข้างวัดนี่ค่ะ
อ๋อก็มี
ค่ะเป็นที่หลวง
ค่ะ
ไว้ให้ประชากรได้ใช้
แปลว่าวัตถุดิบตรงนี้ก็คือมาจากในชุมชนของเราเลย
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างที่นี่เนี่ยมีลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนไหมคะ
ก็จะเป็นลายพิกุล
อ๋อ
ลายพิกุลลายนี้จะเป็นลายที่
อืม
สานแล้วความละเอียดจะเยอะ
แล้วนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เราทำใช้ในชีวิตประจำวันแล้วอะค่ะเรายังมีการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกไหมคะ
ค่ะมีจ้ะ
ค่ะ
เราจะพัฒนาตามที่ท้องตลาดต้องการค่ะ
อืม
เดี๋ยวพาไปชมทางนู้นจ้ะ
ไปเลยค่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นกระเป๋าของสุภาพสตรี
อื
ค่ะ
ม
สินค้าประเภทนี้
ค่ะ
เราโด่งดังถึงประเทศญี่ปุ่น
โอ้มีส่งออกด้วย
จ้ะ
ค่ะแล้วเห็นแบบนี้คืองานละเอียดประณีตมากนี่คือใช้คนหนึ่งคนทำ
อ๋อไม่ใช่จ้ะ
เลยหรือเปล่า
เพราะว่ากระเป๋าใบเนี่ยใช้คนไม่ต่ำกว่า4คน
ฮะค่ะ
ค่ะก็จะเป็นขั้นตอนจากตอกที่จะนำมาสานก่อน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มาสานขึ้นตัว
อืม
รูปร่าง เราก็จะมีรองมีแบบสานอันนี้เป็น2คนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาแต่งตัว องค์ประกอบในการแต่งตัวคือผูกปากเข้าก้น
ค่ะ
ค่ะอีกคนหนึ่งแล้วก็ มาใส่น่องสิง
อืม
ใส่หู
โอ้โฮ
อีกคนหนึ่งแล้วก็บุผ้าอีกคนหนึ่ง
รายละเอียดเยอะมากอย่างงี้1ใบนี่เราใช้เวลาทำนานไหมคะ
จ้ะ 1ใบถ้าคิดแล้วก็ไม่ต่ำกว่า4วัน
4วัน4คนโอ้โฮ
ค่ะ มันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนค่ะ
ค่ะ อืมแล้วแบบนี้นี่เราทำตามออร์เดอร์หรือเปล่าคะ
ถ้ามีออเดอร์มาเมื่อก่อนเนี้ยญี่ปุ่นที่ไม่เป็นโควิดนะคะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นสั่งมาเราก็ทำตามออเดอร์
อื
แต่ปัจจุบันเนี้ยคือเราทำตามความต้องการของ
ม
ลูกค้า
ค่ะ
ค่ะอย่างเช่น กระเป๋าใบนี้เพิ่งโทรมาสั่ง
อืม
ขอเป็นแบบนี้สี3สี
อ๋อกำหนดได้เลยเพราะเป็นงาน
จ้ะ
handmade คือเราทำด้วยมือทั้งหมดเลย
ใช่เราทำด้วยมือทางนั้น
ค่ะก็คือสามารถทำตามออร์เดอร์ได้
ได้จ้ะ
แล้วนอกจากการทำตามออร์เดอร์แล้วเรามีวางจำหน่ายที่ไหนบ้างอะคะ
ของเราก็จะมีที่นี่ที่ศูนย์จำหน่ายแล้วก็ตาม
ค่ะ
สินค้าโอท็อปต่างๆแล้วก็ในเพ
ค่ะ
จเราก็ยังมีค่ะเพจของศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชน
ค่ะ เห็นความสวยงามของชิ้นสำเร็จเนี่ยอยากไปเห็นคนที่เขาสานจริงๆเลยอะค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวเราไปชมกัน
เดี๋ยวไปดูกันนะคะค่ะ
จ้ะ
โอ้โฮนี่คือทีมสานตัวจริงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ดูสิ
ค่ะ
อายุป่านนี้แล้วต้องทีมตัวจริงของจริง
18 <laughs> แล้วนี่คือเป็นประจำหรือว่าเป็นแบบอดิเรก
<laughs> เขาทำเป็นงานประจำแล้ว ค่ะเมื่อก่อนเป็นงานแค่อดิเรก
อ๋อ ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็คือเหมือนกับปัญหาโควิดที่เข้ามา
ค่ะ
ค่ะเลยไปทำงานภายนอกไม่ได้ก็เลยต้องมาทำเป็นงานประจำ
อืม แล้วแม่ๆพี่ๆที่มาทำนี่คือมาจากไหนกันนะคะ
คนในหมู่บ้านเอง
อ๋อ
จ้ะคนในหมู่บ้าน
แล้วเขาต้องมีการไปเรียนมาก่อนไหมคะเกี่ยวกับการทำสานตรงนี้
คนในชุมชนเนี้ย แทบจะคลอดมาจะทำเป็นแล้วเพราะว่าอยู่กับภูมิปัญญาจักสาน
โอ้ คือเกิดมาก็เจอเลยถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับได้ทำไปเรื่อยๆเห็นไปเรื่อย
ค่ะได้ซึมซับไปเรื่อยๆแล้วก็ เรียนรู้
ๆค่ะ
ขั้นตอนต่างๆค่ะแล้วก็ลงมือทำด้วยตัวเอง
ค่ะ กำนันคะแล้วอย่างนี้เรามีการแบ่งในเรื่องของรายได้ยังไงบ้างคะ
ที่นี่เมื่อก่อนเนี้ยเราจะใช้การฝากขาย
อ
ของชาวบ้านื
ม
ค่ะ แล้วต่อมาคือฝ่าจะขายได้แต่ละชิ้นมันนานชาวบ้านก็ต้องใช้เงินทุกวัน
อืม ค่ะ
ค่ะก็เลยเปลี่ยนเป็น เราซื้อขาด แล้วก็ผลกำไรก็ตกอยู่ชาวบ้านเลย
อ๋อ ก็คือชาวบ้านทำเสร็จก็คือมา
อ่า
ได้เงินเลย
จ้ะ
ค่ะโอ้โหแบบนี้ก็ดีนะคะถือว่าเป็นการช่วยเหลือชุมชนด้วยค่ะ
ค่ะ
และที่นี่คือศูนย์รวมผลิตภัณฑ์จักสานอันละลานตาค่ะมาถึงที่นี่แล้วนะคะเข้าสู่ช่วงนี้เลยค่ะ เชียร์ให้ช็อปรออะไรล่ะคะคุณลิ้วรีวิวเลยค่ะ
ช่วงเชียร์ให้ช็อป ระดับชุมชนบางเจ้าฉ่า ซึ่งขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของงานประดิษฐ์ งานศิลป์จักสานไม้ไผ่สีสุกจากเป็นตอกเส้นบางสีเหลืองนวล สานขึ้นรูปขึ้นลาย จนได้ชิ้นงานที่ละเอียดสวยงาม รวมกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ทั้งย้อนยุคให้คิดถึงวันวาน หรือที่สวยเก๋ร่วมสมัยก็มีให้เลือกนะคะ สั่งทำตามออเดอร์ก็ได้ค่ะ งานแฮนด์เมดสุดประณีตระดับ 5 ดาว ไม่ช็อปก็มาเสียเที่ยวนะคะคุณเนท
พิเศษสุดสำหรับรายการเราขอโปรโมชั่นปังๆหน่อยค่ะด้านนี้ราคาเท่าไหร่คะ
1,000 บาทจ้ะ
ลดเหลือ
800 บาทเลยจ้ะ
ว้าวและด้านนี้ล่ะคะ
800จ้ะ
800 บาทนี่นะคะ4 คน 4 วันนะคะวันนี้เราลดให้เหลือ
600เลย
600 บาทเท่านั้นค่ะและสำหรับด้านนี้ล่ะคะ
1,200
1,200 ลดเหลือ
1,000 บาทจ้ะ
1,000 บาทนะคะลดไปเลยทุกชิ้น200 บาทค่ะและที่นี่
ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนตำบลบางเจ้าฉ่าค่ะ
คุ้มค่าเกินราคามาตรฐานระดับโอท็อปเนเชียให้ช็อปค่ะ คุณผู้ชมคะอ่างทองยังมีวัดศักดิ์สิทธิ์และชุมชนที่น่าสนใจอีกมากซึ่งเราจะไปเยือนกันต่อในครั้งหน้านะคะ แต่สำหรับวันนี้เวลารายการเราหมดแล้วค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ